ดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะนำตัวหน่อยค่ะแย้ค่ะเออไม่ใช่แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ หญิง
อันนี้ดาราหน้าใหม่ปะคะ
ดาราหน้าใหม่ ใหม่ทุกไตรมาสของจริง
เออ
หญิงแย้นะคะ หญิงแย้ค่ะ
เป็นไงบ้างแบบตอนนี้เข้าที่หรือยัง
ก็ยังไม่เข้าที่ แล้วก็ตอนเนี้ยจะเห็นได้ว่าจมูกแย้แดง เออ มันมีการอักเสบเกิดขึ้นอีกแล้ว <laughs> งงไหม
เออ
เออ แล้วก็ทั้งๆที่เป็นเนื้อเยื่อตัวเอง แต่ก็มีการอักเสบตรงนี้ แล้วก็เนี่ยลงคิวจะผ่าตัดอีก
แล้ว
เพื่อเอาออก วันที่ สิบสาม สิงหา
ทำไมมันเกิดจากอะไรขึ้นอ่ะ
เออนั่นสิ
คือ อุ๊ย คุณหมอยังไม่สามารถวินิจฉัยได้เลยอะว่าเกิดจากอะไร
ต้องออกไปก่อน
ก็วันที่ สิบสาม สิงหาเนี่ยนัดขึ้นเขียง ก็คือผ่า ผ่าใหม่เลย แล้วก็เอาออก เอาจุดที่ติดเชื้อออก อืม แต่ว่าสันดั้งก็คือยังอยู่ประมาณนี้ ก็เป็นกำลังใจให้แย้ด้วยนะคะ เออ
ย้อน
ไหมอะเพราะว่าแบบมันหลายครั้งแบบ
ใช่ แล้วก็มันไม่มีใครชอบเจ็บตัวบ่อยๆหรอก เอาจริงๆ นี่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็คือ ก็ ก็จะทำให้ ก็ ก็ ก็จะแบบอาจจะทำน้อยกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ย้อนกลับไปย้อนกลับไปกว่าจะมาได้เนี่ยหน้าใหม่เนี่ยมันใช้เวลานานไหมอ่ะ
ย้อนกลับไปใช่ ก็คือตอนนั้นติดเชื้อเอาซิลิโคนออก ใช่ ปลายปีที่แล้วค่ะ แล้วก็ผ่านไปหก หกเจ็ดเดือน ก็ถึงเวลาปลอดภัยแล้ว ก็ใช้ซี่โครงตัวเองทั้งหมด ยัดเข้าไปประกอบร่างใหม่ แล้วก็เนี่ยกำลังจะเข้าที่อยู่ดีๆ ไอ้ตรงนี้ที่คุณหมอเขาใส่เยื่อบุเอาไว้ให้ เพราะว่ามันบางมาก เนื้อตัวนี้มันบาง ก็เลยใส่เยื่อบุไป เสร็จปุ๊บ อยู่ดีๆมันก็แดง คุณหมอยังตอบไม่ได้เลย
เริ่มเริ่มเริ่มแดงอะเมื่อไหร่
เริ่มแดงประมาณสัปดาห์ที่สามที่สี่ค่ะ
จากผ่าตัด
ใช่ แล้วก็ตอนนี้ก็ลองเปลี่ยนยาฆ่าเชื้อดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สู้ชีวิต ก็เหนื่อยนะ แต่เรารู้สึกว่าในเมื่อมันเกิดปัญหาขึ้นแล้วอะ เราก็ต้องพร้อมที่จะแก้ไข เพราะว่าการทำศัลยกรรมแต่ละครั้งเนี่ย มันไม่ มันไม่มี มันไม่มีผลลัพธ์ตายตัวว่ามันจะออกมาดีหรือไม่ดีหรือแย่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเราก็ต้องรับความเสี่ยงให้ได้ ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกให้กับทุกคนที่ทำศัลยกรรมได้รับทราบเอาไว้ว่ามันมีความเสี่ยงเกิดขึ้นได้เสมอ ตอนนี้กลายเป็นว่าเวลาไปคุยกับเพื่อนหรือใครมาปรึกษาเนี่ยจะบอกเลยว่า เอ้ย อย่าหาทำแก อย่าหาทำ มันมีความเสี่ยง เราอาจจะแจ็คพอตก็ได้ เออ
อันนี้ที่ลงคิวสิบสามสิงหานี่คือแก้จมูกอย่างเดียวหรือว่าทำอะไรบ้างครับที่ต้องเพิ่มเติม
แก้จมูก
เอาเอา
เอา เอาไอ้ที่มันอักเสบเนี่ยออก
แค่นั้นใช่ไหมครับจะไม่มีอยากทำอะไรเพิ่ม
ใช่ค่ะ อย่างอื่นก็คือเดี๋ยวจะมีไปเอาซิลิโคนออก ซิลิโคนนม ไปเอาออกปลายปี เพราะว่าซิลิโคนนมที่แย้ใช้อยู่เนี่ย มันเป็นซิลิโคนรุ่นที่ทางโรงงานเรียกคืน เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดมะเร็งต่อมน้ำเหลือง สู้ชีวิตไหม
อันนี้ทำงานเนี่ย
<laughs> เออ
หน้าอก
หน้าอกทำมา ทำมาประมาณสี่ปี อ่า ซึ่งก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็เตรียมตัวไปเอาออก
แต่ตอนนี้ไม่ได้มีอาการผิดปกติใช่ไหมแค่แค่มีความเสี่ยงว่าจะเป็นก็เลยต้องเอาออก
ไม่มี จริงๆ อาการผิดปกติมันตรวจเจอตอนที่เราไปผ่าจมูกเขาคุณหมออ่ะเขาไปเอาซี่โครงเรามา แล้วเขาก็เห็นว่า เอ๊ะทำไมมันดูเป็น double capsule เหมือนมีน้ำอยู่ข้างใน คุณหมอก็เลยอ่ะลองเจาะน้ำแล้วก็ส่งตรวจอะไรอย่างนี้ ก็เลยได้รู้ว่า อ๋อ นมเราเนี่ยใช้ซิลิโคนรุ่นที่โรงงานเรียกคืน ก็อาจจะก่อให้เกิดมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ก็เลยต้องตัดไฟแต่ต้นลม ก็วางแผนว่าน่าจะได้ผ่าช่วงปลายปี
อย่างนี้เอาออกแล้วต้องเอาเข้าใหม่ไหม
อ่าต้องคือถ้าเอาออกไปอ่ะหมอเขาแนะนำว่าให้ใส่ใหม่ ใส่เป็นรุ่นที่มันมีมานานแล้วปลอดภัยผลข้างเคียงน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ใส่เลยหรือว่าต้องพักกี่เดือน
อ่าไม่พักค่ะ ก็คือเอาออกปุ๊บแล้วใส่เลย ก็จะเดี๋ยวนมเหี่ยว
ขออนุญาตถามขออนุญาตถามว่าคือเอาออกนี่มันกี่ซีซี
เออ ตอนเนี้ยเหมือนหมอเขาบอกว่าที่ใส่อยู่เนี่ยมันสี่ร้อยสี่สิบ ก็จะเหลือแค่สามร้อยยี่สิบก็คือจะนมเล็กลง แต่ทุกวันนี้ที่นมที่นมมันใหญ่กว่าส่วนอื่นน่ะมันเป็นปัญหาการแต่งตัวนะเอออย่างเสื้อผ้าชีอินอย่างเงี้ยท่อนบนเนี่ยเราเป็นไซส์ M แต่ท่อนล่างเรา S อย่างเงี้ยดังนั้นถ้าเราจะแบบซื้อเสื้อผ้าที่มันที่มันไซส์เดียวอ่ะที่เป็นเดรสหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะลำบากเพราะว่านมมันใหญ่ก็เลยอ่ะโอเค เดี๋ยวจะเอานมกลับคืนเป็นนมสู่สามัญชนทั่วไปแล้ว
เราก็โอเคใช่ไหมอ่ะเพราะว่าเราเคยแบบ
เออ
เออ
ว่าทำมาแบบเบอร์บิ๊กแล้ว
เบิ้มบิ๊กเบิ้ม
จากสี่ร้อย
อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแก
สี่สิบให้เป็นสามร้อยยี่สิบเราโอเค
เออ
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 จะเฟลไหมคะ
จริงๆจริงๆมันก็อาจจะถึงเวลาแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็อายุจะสี่สิบแล้วไง
อืม
เออนมจะใหญ่ไปไหนไม่ได้จะไปเล่นหนังโป๊อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อคือโอเคเนาะ
แล้ว ไม่แล้วแล้วทุกแล้วทุกวันเนี้ยก็คือทุกคนก็มองว่าการที่หน้าอกไม่ใหญ่จนเกินไปเนี่ยมันมันดูเป็นแบบแฟชั่นมันดูเด็กลงอะไรอย่าง
โอเค
มันกำลังเป็นเทรนด์มา
งี้ กำลังเป็นเทรนด์แต่ทั้งหมดทั้งปวงก็คืออันนี้ปลอบใจตัวเองอยู่ว่าเออเป็นเทรนด์เป็นเทรนด์แกอะไรอย่างเงี้ยเออ
อย่างพอมันโดนต้องเอาออกอย่างเงี้ยมันจะ การทำศัลยกรรมมันจะหยุดไปเลยมั้ยอย่างจมูกมันต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงนะคะ
จมูกอาจจะต้องแก้นมต้องเอาออกการศัลยกรรมครั้งต่อไปมันจะต้องแบบว่าไม่มีในหัวเราแล้วไหมหรือว่า
ไม่ได้ต้องมี
ณตอนเนี้ยไม่มีหรอก
ณตอนนี้
ไม่มีหรอกแต่เดี๋ยวสักพักไม่แน่
เออ
จริง
ไม่รับปาก
เคยคิดไหมครับจะหมด passion การทำศัลยกรรมบ้างไหม
<laughs> เรียกว่า passion เลยเหรอคะ
<laughs> มีไหมมีไหมหรือว่าไม่มีเลยกับเรื่องเนี้ย
ทำ หมด passion เอ่อเอ่อเอาจริงปะ ไม่หมดแล้วกัน
<laughs>
ก็ก็ถ้ามีอะไรที่มันดีก็ก็ลุยต่อเออเพราะว่าตอนนี้เราก็เริ่มแก่ลงแก่ลงแล้วการทำศัลยกรรมต่อไปของเรามันก็จะเป็นการแบบดึงขึ้นยกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่จมูกเนี่ยอยากหยุดแล้วเหนื่อยเหนื่อยจริงๆ
แต่มีคนบอก
นอกจากจมูกกับหน้าอกแล้วตรงไห ที่เรายังอยากจะ
อยากจะทำอีก
แต่งไป
อืม
จริงๆอยากทำคาง
อืม
เออแต่ว่าไว้ก่อนเพราะเวลายิ้มอ่ะมันก็จะยังมีอยู่
อ๋อ
เพราะคางเป็นส่วนเดียวที่ยังไม่เคยผ่านมีดหมออ่ะมันดูแบบผิดคอนเซ็ปต์เข้าใจปะ
อ๋อเป็นแฟชั่นเรา
เออ ใช่เออแล้วแบบคนก็จะมองว่าเราเหมือนคนทำคาง
เออ
ทั้งๆที่ไม่ได้ทำก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวผิดคอนเซ็ปต์ต้องมีสักหน่อยไหมอะไรอย่างงี้
แต่ในมุมนึงเขาบอกว่าหญิงแย้โชคดีตรงที่ว่าไม่ค่อยได้โดนแบบว่าพิษศัลยกรรมเล่นงาน
เออ เนี่ยนี่ก็นี่ก็พิษพอสมควรนะตั้งแต่จมูกติดเชื้อไปแล้วแต่ว่าโชคดีที่เราแบบไหวตัวทันน่ะเออแล้วก็มีรู้จักกับคุณหมอหลายๆท่านมีที่ปรึกษาที่ดีอะไรอย่างนี้ก็เนี่ยแหละถ้าถ้าใครมีปัญหาศัลยกรรมอ่ะ ดี เอ็ม มาได้แย้จะตอบเองตลอดเพราะเราเข้าใจเออ
หลายคนก็จะแบบไปเกาหลีเลยเราแบบว่าต้องมาใช้ของที่ไทย
แย้ว่านะจริงๆงานจมูกเนี่ยขอบอกตรงนี้เลยเพราะว่าเราก็มีเพื่อนทำศัลยกรรมเยอะมากทำทั้งไทยทั้งเกาหลีแย้ว่างานจมูกอ่ะหมอบ้านเราอ่ะดีกว่านะเออไม่ได้รอเล่นจริงๆเพราะว่าคนทำเกาหลีคือกลับมาแก้ที่นี่เยอะมากเออ
หญิง
แต่พอมา
ประมาณนั้น
แย้ครับ
ถึงหน้านี้หลายคนก็เลยมองว่าเราหน้าเด็กลงไปอีกคือเปลี่ยนไปจริงๆ
อ๋อ พูดจริง
จริง
จริง
หน้าเปลี่ยนจริง
คือหน้า
หน้าเปลี่ยน
จริงเหรอ
เปลี่ยน
จริง
ไปเลย
หน้าเปลี่ยน
หน้าเปลี่ยน
ค่ะ
ไปเลยสมกับการว่าไปทำศัลยกรรมมาจริง
เลย ดูเด็กเลย เออ
จริงเหรอ
ๆเออ
จริง
อุ้ยคืออะไรครับ
<laughs> ไม่ปกติมีแต่คนด่าเว้ยว่าแบบเฮ้ยทำอีกแล้วอุ้ยน่าจะเป็นตัวอะไรแล้วก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเจอแต่คนแบบคอมเมนต์ไม่ดีไง
เออ อืม
เออก็ถ้าถ้าเกิดรู้สึกอย่างนั้นจริงๆก็ขอบคุณมาก
เออขอบคุณเออ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ
หญิงแย้ครับตอนนี้ออกไปสาธารณชนจำได้แล้วเปล่าว่าเราคือหญิงแย้
เออหญิงแย้
จริงๆแล้วอะค่ะ
อุ้ยล่าสุดล่าสุดไปไปเที่ยวเรือยอชต์กับแฟนแล้วทีเนี้ยมีแบบว่ามันเป็นรุ่นพี่รุ่นพี่ของเราเนี่ยเขาก็เห็นว่าเอ้ยนั่นแฟนหญิงแย้นี่
อืม
มันควงใครมาวะ
อืม
เออแบบหลังจากเข้าไปทักแล้วว่าแบบโอ้โหใจเด็ดมากเลยนะกล้าควงเด็กมาขึ้นเรือยอชต์มาเที่ยวปาร์ตี้อย่างเงี้ย
เออ
เออก็เลยบังเอิญว่ารุ่นพี่ไปถามเพื่อนอีกคนนึงก็บอกเฮ้ยนั่นหญิงแย้ อะไรอย่างเงี้ยคนจำไม่ได้เยอะเออล่าสุดเดินผ่านพ่อแม่นี่พ่อแม่ไม่ทักแล้วนะ
เออจำไม่ได้แล้ว
ทำไมจำไม่ได้
<laughs> หยอกหยอกก็คือแบบพ่อแม่ยังบอกเลยว่าเปลี่ยนเยอะจริงๆ
อืมอืมอืม
อ่า
เราแล้วมันนอยไหมพี่แย้เวลาแบบมีคนจำหน้าเราไม่
เออนอยไหม
หรือว่าเราภูมิใจว่าพอเราทำมาแล้วคนชมว่าสวยมากขึ้นมันก็รู้สึก
ได้
ก็ต้องภูมิใจสิคะไม่นอยคนจำหน้าไม่ได้นี่ยิ่งดีแปลว่าเราเปลี่ยน
success แล้ว
เออ
เหมือนเดิมก็ทำทำไมอยาก
ถูกถ้าหน้าเหมือนเดิมจะทำทำไมถ้าคนไม่ทักจะทำทำไมเออ
อืมแต่วงการบันเทิงเราต้องการภาพลักษณ์ที่แบบว่าคนจดจำอะไรแบบนี้ค่ะพี่แย้
<laughs> อุ๊ยไม่เป็นไรชิวๆชิวๆเอออายุขนาดนี้แล้วก็แบบ
<laughs>
เออ
ก็ก็ดูไปตามเรื่องตามราวแล้วกันเพราะมันก็จะมีคนที่ตามเราจริงๆสนใจศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าอ๋ออันนี้คือหน้าหญิงแย้ซีรีส์สิบห้าทับหนึ่งทับสองอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็จะ
เอ อ อีพีหนึ่งสองสาม
อะไรใดๆประมาณนั้น
ค่ะ โอเค
โอเค
บ้านพังเยอะไหม
โอ๊ย อีวันนั้นนะ อีวันนั้นนะ คือ
รถก็ดับแต่บ้านก็ท่วม
รถดับ ใช่ รถดับกลางถนน เราก็นั่งรอประกันชั่วโมงหนึ่งในรถที่แบบที่ไม่ได้ติดแอร์ไม่ได้อะไรเลยอะ แล้วเราก็รู้สึกว่า เอ้ย โอเค ประกันมาแล้ว แล้วก็บอกว่ารถเราเนี่ยย้ายไม่ได้ พอน้ำท่วมสูงเกินไปก็เลยสไลด์ไปที่อื่นไม่ได้ เราก็เลยโอเค ได้ ฉันเดินกลับบ้าน ก็เดินลุยน้ำกลับบ้านกับแฟน เดินกลับถึงบ้านเสร็จ น้ำเข้าบ้าน น้ำท่วมเข้าบ้านของเสียหายหมดเลย เหมือนแบบ big cleaning อ่ะ เออ ทางรถทางบ้านก็คือเละหมดเลย
เสียหายเยอะไหมคะราคาคันหนึ่ง
เอ่อ ก็ ก็คือพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่เป็นไม้ก็คือบวมหมด built-in ก็คือบวมหมดอะไรอย่างนี้ นั่นแหละ
ทำไงอ่ะหรือใหม่หรือว่าปล่อยให้มันแห้งไป
อ่า ให้มันแห้ง แล้วก็บางอย่างก็เอาทิ้ง อย่างที่บ้านมีคอนโดแมว คอนโดน้อง น้องเหมียวอย่างเงี้ย ก็ต้องทิ้ง พรมบางตัวก็ต้องทิ้ง เพราะมันเหม็นอับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้มีการยก
ก็ ค่ะ
ทำอะไรทำอะไรได้ไหมเพราะว่า
ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ป้องกันครั้งต่อไป
เพราะว่าน้ำ
เตรียมแล้ว เตรียมแล้วก็เนี่ยเรียกช่างมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวทำระแนงหน้าบ้านทำเป็นเขื่อนติดตั้งไดโว่
เขื่อนเลยเหรอ
เออ ทำเป็นเขื่อนแล้วติดไดโว่เลย แบบไล่สูบน้ำออกอะไรอย่างนี้ นั่นแหละฝากถึงผู้ว่าชัชชาติด้วยนะคะ
อุ้ยแรงมาก
ได้ได้ได้
ฝากถึงอาจารย์ด้วย
ได้ได้ค่ะ
เออ ฝากถึงอาจารย์ด้วยนะคะ
โอเค
เราก็นั่นแหละ อืม
ค่ะโอเคค่
โอเค ขอบคุณ
อ่า พูดเรื่องการเมืองหนีหมดเลยค่ะ
ะ